เรื่องของคุณทักษิณ
ค่ะ
หนึ่งใน เก้าร้อยสามสิบ ชื่อได้รับการพักโทษ
ค่ะ
แล้วก็เข้าข่ายทุกอย่างคือป่วยอายุ เจ็ดสิบ ปี ไม่ต้องใส่กำไล อี เอ็ม ครบกำหนดก็คือวันที่ สิบแปด กุมภา
ค่ะ
แต่เมื่อวานที่ที่เรานำเสนอกันไปครบปุ๊บอาจจะต้องไม่มีเงื่อนไขอะไรก็คือสามารถออกได้เลยอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็หลากหลายความเห็นค่ะเพราะว่าเอาจริงคุณทักษิณตั้งแต่กลับมาไทยเนี่ยก็นำเสนอข่าวคุณทักษิณมาตลอดก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ทั่วโลกจับตามองจริงๆนะ
ค่ะ
หลังจากการรัฐประหารแล้วคุณทักษิณไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาที่ไทยในรอบกี่ปีนะสิบเจ็ด
ค่ะ ประมาณสิบสาม ปีเออสิบเออเออสิบ
เออสิบกว่าปีเนาะเกือบยี่สิบปีอยู่นะคะ
ใช่ใช่สิบเจ็ด ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันเองความเห็นจากผู้นำฝ่ายค้านคุณชัยธวัช ตุลาธนในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะก็บอกว่ากรณีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกได้รับการพักโทษ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ก็บอกว่าสภาพดังกล่าวจะเหมือนกับการมีนายกรัฐมนตรีสองคนถ้าไม่ระมัดระวังและจะมีปัญหาในการบริหารงานของรัฐบาลด้วยซึ่งก้าวไกลให้ความสำคัญกับการเสมอภาคของกระบวนการยุติธรรมแน่นอนว่ายังมีคำถามอีกมากอย่างเช่นสิทธิ์ที่คุณทักษิณได้รับในการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลโดยไม่ต้องอยู่เรือนจำแม้แต่วันเดียว ซึ่งมีผู้ต้องขังน้อยมากที่ได้สิทธิ์แบบคุณทักษิณกว่าจะได้รักษานอกเรือนจำก็ลำบากและต้องรีบกลับมาอยู่เรือนจำจากข้อมูลของกรรมาธิการของสภาก็พบผู้ต้องขังที่ป่วยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันมีสามคนคือสองคนป่วยจิตเวชและอีกหนึ่งคนคือคุณทักษิณอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้นำฝ่ายค้านกันค่ะ
การความเสมอภาคเท่าเทียมในการได้รับการอำนวยความยุติธรรม นะครับ ในกรณีนี้หลายคนพูดนะครับว่าคุณทักษิณนะครับควรจะได้รับ อำนวยความยุติธรรมเพราะว่าถูกกระทำด้วยคดีความต่างๆที่ไม่เป็นธรรมสืบเนื่องจากการรัฐประหาร ผมทางก้าวไกลก็อยากจะบอกว่าแน่นอน ผู้ที่ ถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมโดยกฎหมายหรือความขัดแย้งทางการเมืองต่างๆเนี่ย มีอีกเป็นจำนวนมาก ทุกคนควรจะได้รับการอำนวยความยุติธรรมหรือคืนความยุติธรรมไม่ใช่อำนวยความยุติธรรมหรือคืนความยุติธรรมให้กับคุณทักษิณคนเดียวนี่คงเป็นประเด็นที่เราให้ความสำคัญนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เชื่อมโยงกับเรื่องการผลักดันเรื่องการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองด้วย ครับ
มองว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยสถานการณ์มันจะจะยังไงคะ ถ้าถ้าเกิดว่ายังเป็นอย่างนี้ค่ะ
คือมันก็เป็นการเพิ่มนะครับเป็นการเพิ่มความรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมเป็นธรรม ของคนทุกคนนะครับในทางกฎหมายในการทางการกระบวนการยุติธรรมหรือสิทธิทางการเมือง นะครับอันนี้เป็นมันเป็นประเด็นมันอาจจะไม่ได้ส่งผลฉับพลันแต่มันก็สั่งสมในความรู้สึก คับข้องใจของ ในของคนในสังคมขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิด เอ่อเมื่อคุณทักษิณออกจากเอ่อเรียกว่าพักโทษนะครับกลับมาอยู่ที่บ้าน แล้ว รัฐบาลบริหารจัดการไม่ดี นะครับมันก็อาจจะไปกระทบนะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดไปเกิดสภาวะมีเหมือนเสมือนมีนายกรัฐมนตรีสองคนเนี่ยก็อาจจะยุ่งได้
เรื่องนี้นี่จะเป็นข้อมูลพอที่จะนำมาใช้ในการซักฟอกทางรัฐบาลหรือยัง
ยังยังบอกไม่ได้ครับนะครับ
ในวันในวันที่ สิบแปดเนี่ยครับเอ่อทางพรรคก้าวไกลจะมีท่าทียังไงบ้างถ้าเอาชัดเจน
ก็คงต้องรู้นะครับว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนั้น นะครับ ซึ่งถ้าข้อเท็จจริง หมายความว่าถ้าคืนนั้น คุณทักษิณ เมื่อเลยเที่ยงคืนใช่ไหมครับ จากกี่นาทีไม่ทราบนะครับก็สามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลได้ทันทีก็หมายความว่า เหตุผลที่เป็นข้ออ้างว่ามีความจำเป็นที่จะต้องอยู่นะครับในโรงพยาบาลก็ไม่เป็นจริง ถูกไหมครับนี่ยังไม่ต้องนับว่าอีกสักพักก็อาจจะมีกำลังวังชาขึ้นมาและพร้อมที่จะเดินสายไปพบกับประชาชนทั่วประเทศ อันนี้ก็ไปกันใหญ่ นะครับ
อ่ะก็ฟังแล้วดูเหมือนดักทางไว้ก่อนไหมนะคะ
ดักทางไว้หมดเลยค่ะ
แต่ ใช่เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อถามว่าคุณทักษิณได้รับการพักโทษจะบวกหรือลบต่อรัฐบาล
ค่ะ
คุณต๋อมบอกว่าก็คงเป็นคำเตือนไปยังฝ่ายบริหารว่าอย่าทำให้เกิดสภาวะนายกสองคนส่วนเก้าอี้นายกของคุณเศรษฐาจะสั่นคลอนหรือไม่ถ้าบริหารจัดการไม่ดีก็จะมีปัญหานะคะแล้วก็รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเองจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้เพราะรัฐบาลภายใต้การนำของเพื่อไทยเน้นย้ำตลอดเวลาที่ถูกผลักดันให้ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการก็มักจะอ้างว่าไม่ควรที่จะทำเพื่อไม่เพิ่มความขัดแย้งทางการเมืองพยายามประนีประนอมไม่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นไม่พยายามผลักดันนิรโทษกรรมโดยอ้างว่าไม่ไปเพิ่มความขัดแย้งใหม่แต่กับการกรณีของคุณทักษิณไม่มีความลังเลใดๆเลยที่จะกังวลว่าจะไปสร้างความขัดแย้งใหม่แต่เขาก็ดักทางไว้แล้วนะถ้าคืนนั้นเลยเที่ยงคืน
อืม
คืนนั้นนี่เข้าใจว่าคืนวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ไหมน้องนานา
ค่ะใช่ๆ
จะกี่นาทีก็ไม่ทราบคุณต๋อมบอกสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ทันทีนั่นก็หมายความว่าเหตุผลที่เป็นข้ออ้างว่ามีความจำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลก็ไม่เป็นความจริงเข้าใจความหมายเขาไหมก็คุณบอกว่าคุณจำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลแต่พอ
ๆ เข้าใจ เออป่วยหนัก ป่วยหนัก
พอเลยเที่ยงคืนปุ๊บคุณจะออกจากโรงพยาบาลเลย
เออ ก็แปลก ๆ อยู่
อันนี้พูดตามคุณชัยธวัฒน์นะ
คุณชัยธวัชตั้งข้อสังเก
เขาเขาเรียกว่าเป็นคำถามดักไว้ตอบดักไว้แล้วนะคะเออเอออ่ะว่ากันไปทีนี้ลูกสาวนะก็คือ
ต ค่ะค่ะ ด้านคุณอุ๊งอิ๊งไงพี่เอื้อยพอทีนี้เขาก็มีข่าวออกมาว่าคุณพ่อเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับการพักโทษ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ไปถามคุณอุ๊งอิ๊งค่ะว่าทางครอบครัวเนี่ยได้เตรียมต้อนรับยังไงบ้าง คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็บอกว่าตอนนี้หลานๆเนี่ยเขาก็กำลังเขียนการ์ดนะ
อืม
เออเหมือนเขียนการ์ดแบบ เวลคัม ยินดีต้อนรับคุณพ่อหรือว่าคุณตา คุณ คุณต้องเป็นคุณตานะ
หลานหลานเขาก็เจ็ดคนเลยนะ
อ่า เป็นคุณตาเออ
คุณตาคุณตาแต่เขาเป็นคุณตาทั้งปู่ด้วยเพราะว่าทั้งลูกสาวลูกชายเขามีห่ลานหมดแล้ว
อ้าวใช ใช่ใช่ ทีนี้ไงเขาก็บอกว่าเราครอบครัวเนี่ยจะไปรอรับที่บ้านจันทร์สองล่าหรือเปล่า คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็บอกว่าส่วนตัวตัวเองเนี่ยก็ก็จะต้องเดินทางไปรอรับอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็ไปรับด้วย เออ ก็คือไปรอรับนั่นแหละค่ะ
เออ
ที่บ้านจันทร์สองล่านนะ
เอาอย่างนี้
เออ
<laughs> คุณนึกถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงคุณอิงก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับเตรียมการต้อนรับยังไงบ้างครับวันที่สิบแปด
ระวัง
อ๋อ ตอนนี้ให้หลานๆเขียนการ์ด
ให้อะไรครับ
อืม
แล้วครอบครัวจะไปรับที่อ่าบ้านจันทร์ส่องหล้าทั้งครอบครัวเลยไหมครับ
คุณอิงคะลุ
เออ ไม่ถามถามก็ยังไม่ทราบเลยอ่ะแต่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 คิดว่าไปรับอยู่แล้วค่ะแต่ทุกคนน่าน่าจะไปรับนะคะ
แล้วกำหนดการมีออกมาหรือยังครับว่าท่านจะออกกี่โมงยังไงอะครับ
ยังเลยค่ะแต่ว่าตามกฎหมายหมดเลยค่ะจะออกได้เมื่อไหร่ก็ออก
กำหนดเบื้องต้นวันที่สิบแปดไหมคะ
อะไรนะคะตกลงมัน ค่ะก็
ข่าวมันมาสิบแปดกับยี่สิบ
ถ้าถ้าคุณหมอ ถ้าคุณหมอคุณหมอตกลงตามนั้นก็ก็ออกตามนั้นเลย
หมายถึงว่าถ้าไม่ต้อง follow กับหมอก็ออกสิบแปด
ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ พี่เอื้อยว่ายังไงวันที่
เธอเธอ
ยี่สิบสอง สิงหา
เออก็คือจะบอกว่าอ่านอย่างนี้ให้ดูคุณอิงก่อนคือคุณอิงวันนี้เข้าทำเนียบเพื่อประชุมกับพรรคร่วมแล้วก็ใส่เสื้อสีม่วงเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ก็คือหมายถึงว่าที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนไปรอรับหรือเปล่าอ่ะอ่ะ
ค่ะ
คุณจำได้ไหมวันที่ยี่สิบสองสิงหาดิฉันไปนี่ใช่ไหมแต่คุณก็ต้องเห็นภาพแหละ
ค่ะ
ก็วันนั้นก็มีหลายคนไปรอรับท่านเออรอรับคุณทักอ่าคุณทักษิณนั่นแหละ
ค่ะ ก็คือลงเครื่องแหละ กลับมาอ่า
ที่ดอนเมืองอ่ะใช่ไหมวันนั้นแต่ตอนนั้น
ก็ไปทั้งครอบครัวนะ
คุณทักษิณอาจจะยังไม่ได้ป่วยมาก
อ่า
ในวันนั้นก็เดินทักทายโบกไม้โบกมือจำภาพนั้นได้ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว
จับได้
เดี๋ยวทีมงานจะดุเราถ้าจะให้เอาภาพขึ้นมาเดี๋ยวหาไม่ทันแต่ว่าหลายคนคงจำได้แหละนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้บอกวันเวลาชัดเจนว่าเขาจะออกวันไหนณตอนนี้นะเออแล้วก็ถ้าเขายังป่วยอยู่เนี่ยเอ๊ะเราจะไปเจอคนเยอะได้หรอ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมอืมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเอามองไปไกลอีกหลายคนก็มองว่าถ้าคุณทักษิณพักโทษแล้วออกมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยเอ๊ะจะแสดงความเห็นทางการเมืองได้หรือเปล่านะคะเพราะวันก่อนเนี่ยท่านนายกก็บอกว่าเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์ก็อาจจะเรียกว่าไปขอคำปรึกษาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลนะคะในฐานะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตร ให้ความเห็นทางการเมืองหลังได้รับการพักโทษจะต้องมีการระมัดระวังอะไรหรือไม่เพราะอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์รัฐบาลนะคะคุณชูศักดิ์บอกว่าการให้ความเห็นทางการเมืองก็เป็นเรื่องสิทธิ์ไม่ได้มีกฎหมายบังคับว่าไม่ให้มีความเห็นทางการเมืองย้ำว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของคนทั่วไปที่จะมีความเห็นทางการเมืองไม่มีอะไรไปห้ามเพียงแต่กฎหมายบางประเภทก็มีข้อห้ามอย่างเช่นการไปตัดสิทธิ์ห้ามลงสมัครดำรงตำแหน่งต่างๆเมื่อถามว่าการแสดงความคิดเห็นอาจมีเรื่องของการนำมาปรับใช้คุณชูศักดิ์ก็บอกว่าไม่มีอะไรห้ามที่ผ่านมาก็มีคนไปร้องเยอะแยะร้องว่าเพื่อไทยถูกครอบงำเราก็บอกว่าท่านแค่แสดงความเห็นต่างๆมาซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหากเรานำเอาความคิดเห็นของใครมาใช้แล้วท้ายที่สุดบอกว่าผิดกฎหมายมันแปลกประหลาดแล้วประเทศนี้
ค่ะ
เอาง่ายๆถ้าเขาจะแสดงความเห็นนะคุณทักษิณนะออกมาเนี่ยมันก็ไม่แปลก
อ่า
คืออยู่
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ
คืออยู่อยู่ในเรือนจำอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้อาจจะห้ามใช้โทรศัพท์หรือเปล่า
ค่ะ อ่าใช่ เพราะว่าก็ยังถือว่ายังยังอยู่ในเรือนจำนะ
ใช่ไหมน้องนานา
ก็ยังถือว่า
อืมก็ห้ามใช้เครื่องมือ
ใช่ถูกกักขังอยู่ถูกต้องเล่นไม่ได้
แต่ถ้าแต่ถ้าออกมานี่คือใช้ได้แล้วใช่ไหม
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ
ก็เออก็ก็ไม่ได้อยู่ในเรือนจำแล้วไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ
<chuckles> ใช่ก็ได้รับการพักโทษแล้ว
แล้วถ้าเราย้อนกลับไปหลายคนที่ออกมาจากเรือนจำ
ค่ะ
อ่ะนึกๆตามๆกันแล้วกัน
อืม
ก็มีหลายคนที่เขาติดคุกคดีทางการเมืองพอออกมาเขาก็แสดงความเห็นทางการเมืองได้ใช่ไหมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นไหม
ค่ะได้ อืม ก็อาจจะนะ อืม ก็อาจจะ
อืมอืมเช่นโพสต์บน
ก็อาจจะ
Facebook
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ไลฟ์สด
เท่าที่เรานำเสนอข่าวมาอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะอ่ะว่ากันไปเนาะว่ากันไปนะคะในขณะเดียวกันคุณภูมิธรรมว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ คุณภูมิธรรมไง คนก็ไปถามท่าน
ค่ะ
บอกว่า อ้าว แล้วจะปรับครม.ไหมล่ะแบบนี้ นายใหญ่ตัวจริงกลับมาแล้วน่ะ
คุณภูมิธรรมตอบคำถามนี้ตลอด
คุณภูมิธรรมตอบตลอดตั้งแต่เป็น
เรื่องปรับครม.
ตั้งแต่เป็นรัฐบาลได้หนึ่งเดือน
คือคนที่ตอบคำถามนี้ตลอด
หนึ่งเดือนนะคะ บอกว่าอ่ะนายใหญ่กลับมาแล้ว เอายังไงปรับหน่อยไหม ปรับครม.หน่อยไหม คุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลย คุณทักษิณออกมาก็กลับไปใช้ชีวิตปกติในครอบครัวของท่าน ส่วนเรื่องครม.เนี่ยก็ยังไม่ได้ยินนะ ซึ่งเป็นกระแสข่าวมาเรื่อย เท่าที่ดูขณะนี้ก็ยังไม่เห็นนายกพูดอะไร และดูจากการแบบพบสสร่วมรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เพราะเขามีการทานข้าวร่วมกันทุกเดือนไงพี่เอื้อย ก็ยังมาร่วมแสดงความยินดีวันเกิดของท่านนายกอยู่นะ ซึ่งนายกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีทั้งหมดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และทีนี้ไงคะนักข่าวเอ๋ยเพื่อไปถามอีกว่าคุณภูมิธรรม แล้วอย่างเงี้ยคุณทักษิณกลับมาเนี่ยจะมาให้คำปรึกษารัฐบาลหรือเปล่า อ่า คุณภูมิธรรมก็บอกว่า คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนมีประสบการณ์ ฉะนั้นอาจจะเสนอแนะต่อเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมต่อสาธารณะ แล้วก็ส่วนตัวต่างๆได้ทั้งหมด เราไม่ได้ปิดกั้นค่ะ อาจฟังเสียงคุณภูมิธรรมกันค่ะ
รัฐบาลได้ การบริหารประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์เพราะนั้นท่านอาจจะเสนออะไรต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมต่อพับลิกต่อสาธารณะต่อส่วนต่างๆได้ทั้งหมดนะครับมันไม่ได้ไปปิดกั้นว่าคือไม่ต้องไปโฟกัสว่าท่านจะมาปรึกษาหรือมากำหนดอะไรรัฐบาลท่านท่านสนะสามารถเสนออะไรก็ได้ที่เห็นว่ามันไม่ดีตามประสบการณ์ที่ท่านเคยเห็นหรือว่าเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์ท่านก็เสนอต่อสาธารณะได้อยู่แล้ว
ถ้าอย่างรัฐบาลสามารถเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน
ยังไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องมีอะไรอ่ะมันไม่อย่าเพิ่งไปคิดว่ารัฐบาลจะต้องอย่างนั้นหรือท่านทักษิณจะต้องมาแบบนั้นแบบนี้ผมคิดว่าโดยสิทธิและก็โดยความห่วงใยบ้านเมืองของท่านท่านสามารถเสนอความเห็นต่อสาธารณะได้อยู่แล้วรัฐบาลตอนนี้ก็มีหน้าที่ทำไป รัฐบาลก็มีหน้าที่ฟังทุกเสียงทุกคนอย่างที่เราทำมานะครับเหมือนอย่างเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมีความเห็นยังเราก็พยายามฟังให้มากที่สุดก็ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้ามีความเห็นอะไรที่มีต่อรัฐบาลรัฐบาลก็พร้อมฟังทั้งหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
นี่แหละค่ะ คุณภูมิธรรมนะเขาก็ทิ้งท้ายบอกอย่างนี้ไงพี่เอื้อยบอกว่าเราก็เคารพความเห็นเห็นต่างได้จึงไม่น่ากังวลใจไม่อยากให้กังวลค่ะหรือคิดว่าเรื่องนี้นี่มีปัญหาไม่สบายใจและจะเกิดอะไรขึ้นไปต่างๆนานา
อืม อืมอืม
คิดแล้วไม่สบายใจถ้าคิดดังๆก็ทำให้สังคมไม่สบายใจ ขอให้ไปดูตามกระบวนการประชาชน สื่อก็เฝ้าติดตามเฝ้าดู ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการ ซึ่งเรายอมรับกระบวนการทางกฎหมาย ถ้ามีปัญหาอะไรที่ไม่ยุติธรรม หรือจัดการไม่ถูกให้นำเสนอมาได้เลยค่ะ
อ่าก็
เออ
มองว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันรัฐมนตรีสุทิน
ค่ะ
กระทรวงกลาโหมก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะนอกจากพูดถึงเรื่องอื่นๆแล้วนะคะ
ค่ะ
กรณีของคุณทักษิณก็ยืนยันว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ยุ่งกองทัพเรื่องของการจัดโผนายพลอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่จะมีการพักโทษในช่วง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมท่านรัฐมนตรีสุทินก็บอกว่าเท่าที่ประเมินเชื่อว่าคงไม่แรงขึ้นเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวก็ต้องระวังแต่เท่าที่ประเมินวันนี้ก็เชื่อว่าจะไม่ อืมอันนี้เขาก็พูดถึงถึงเรื่องอื่นเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
เมื่อถามว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาแล้วหกเดือนได้อยู่ท่ามกลางนายทหารได้มองกองทัพว่ามองคุณทักษิณอย่างไรใกล้ช่วงที่จะได้รับการพักโทษแล้วรัฐมนตรีสุทินบอกว่ากองทัพไม่ได้สนใจบุคคลนะกองทัพสนใจระบบสถานการณ์โดยรวมของประเทศกองทัพไม่ได้สนใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือพรรคใดพรรคหนึ่งเขามองภาพรวมภารกิจของกองทัพไม่ได้คิดว่าใครจะใครจะได้ใครจะเสียแต่คิดว่าประเทศอยู่ได้ประเทศได้ประโยชน์เท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่โอ้ฮุกฮึกเหิมมากฮึกเหิมมาก
ค่ะ
เมื่อถามว่าในสถานการณ์เช่นนี้ที่เข้าสู่ช่วงจัดโผโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลกลางปีเป็นโผแรกของนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกทั้งเป็นช่วงหลังจากคุณทักษิณได้รับพักโทษจะจัดวางสมดุลอย่างไรในการป้องกันการเมืองแทรกแซงตรวจสอบกองทัพ รัฐมนตรีสุทินบอกว่ากองทัพเขามีโครงสร้างพิจารณาอยู่แล้วมีระบบมีประเพณีถามไปอีกนะคะว่าไม่มีคุณทักษิณมาเป็นปัจจัยในการแต่งตั้งโยกย้ายคุณสุทินก็บอกว่าไม่อยู่แล้วท่านไม่ยุ่งเรื่องนี้ไม่เห็นมีอะไรท่านไม่ยุ่งอยู่แล้วนะคะเมื่อถามว่าท่านนายกได้ให้นโยบายในการจัดโผโยกย้ายนายพลหรือไม่ คุณสุทินก็บอกว่านายกกำชับเรื่องหลักๆคือเรื่องความโปร่งใสการจัดซื้อจัดจ้างการแต่งตั้งโยกย้ายให้เป็นไปโดยโปร่งใสนะเมื่อถามว่าคุณทักษิณจะรับพักโทษวันที่เท่าไหร่อ้าวคุณสุทินก็บอกว่าไม่ไม่รู้รู้เท่ากับสื่อนั่นแหละนี่นะคะอืมก็ถามนี่เขานักข่าวถามด้วยนะไปทำรากฟันมาเจ็ดซี่เป็นอย่างไรบ้างคะท่านรัฐมนตรีคะ
ค่ะ นักข่าว นักข่าวนี่รู้ลึกรู้จริงนะ เออ
<laughs> อาจจะเป็นห่วงเขาไงเป็นห่วงท่านสุทินท่านสุทินท่านเอาจริงท่านเป็นคนกันเองนะท่านเป็นคนน่ารักนะคะท่านรัฐมนตรีสุทินบอกว่าหมอบอกว่าอยากเจ็บครั้งเดียวหรือหลายครั้ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> ผมเลือกครั้งเดียวเจ็บแต่จบนี่คิดภาพตอนเขาเขาตอบ
ค่ะ
นักข่าวได้เลยนะพร้อมกล่าวติดตลกว่าเพราะผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุมกองทัพจึงเลือกทำทีเดียวเพื่อแสดงถึงความเข้มแข็งโอ้ยด้วยความเคารพนะคะท่านสุทินเด้อรัฐมนตรีบ้านข่อยได้นี่คนสารคามคือกันนี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
พอพูดถึงเรื่องทำรากฟันมาเจ็ดซี่ท่านรัฐมนตรีสุทินบอกว่าเลือกครั้งเดียวเจ็บแต่จบ
ค่ะ
<laughs> จัดไปเจ็ดซี่อ่ะเขาอยู่กลาโหมแล้วเจ็บเท่านี้ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องแข็งแรงสิทหารน่ะ
อา
อันนี้แซวนะคะท่านแซวนะอย่าดุเรานะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของท่านรัฐมนตรี ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ